สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับตัว Launcher นะครับ เพื่อใช้ในการ Join Server BRIDGES City นะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่าน FiveM นะครับ วิธีแรกเนี่ย เมื่อเรา Join Discord นะครับ Server BRIDGES City เข้ามาเนี่ย เราก็จะเห็นห้องต่างๆ มากมายนะครับ ให้เราทำการคลิกที่ห้องการเข้าเซิร์ฟเวอร์ครับ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็จะมีวิธีการติดตั้งนะครับ พร้อมรูป อันนี้ก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยกันนะครับ วิธีแรกนะครับเราก็จะเห็นไฟล์ตรงนี้นะครับ launcher v2.rar นะครับ ให้เราทำการคลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้สังเกตที่มุมซ้ายล่างครับผม ถ้าใครที่ขึ้นแบบผมเนี่ย ให้คลิกนะครับ แล้วก็คลิกที่ keep นะครับ จากนั้นมันก็จะทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ ก็ show in folder นะครับเราก็ได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการดับเบิลคลิกเข้าไปครับ Launcher setup.exe นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เพื่อทำการติดตั้งนะครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้ทำการกด install นะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการดาวน์โหลด และติดตั้งตัว Launcher นะครับเดี๋ยวผมให้สังเกตตรงหน้าเดสก์ท็อปของเรานะครับ เราจะได้ไอคอนตัวนี้เข้ามานะครับ คือเมื่อเราจะจอยเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ BRIDGES City เนี่ย เราสามารถเข้าผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่าน FiveM นะครับ ให้ทำการดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งที่ Play Now นะครับ มันก็ทำการ Join Server Bridges ให้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับผม